การเรียนออนไลน์ระดับชั้นอนุบาลสอง ฝึกทักษะคณิตศาสตร์ สัปดาห์นี้เรามาอ่านคำอ่านตัวเลข เลขแปดถึงเลขสิบกันนะคะ แปด ปอปาสระแอดอเด็ก อ่านว่า ปอแอดอแปด อ่านอีกรอบนะคะ ปอแอดอแปด เก้า กอไก่สระเอาไม้โท อ่านว่า กอ เอา เกา ไม้โท เก้า อีกรอบค่ะ กอ เอา เกา ไม้โท เก้า เลขสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ สิบ สอเสือสระอิ บอใบไม้ อ่านว่า สอ อิ บอ สิบ อ่านอีกรอบนะคะ สอ อิ บอ สิบ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ อ่านคำตัวเลขไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือทักษะคณิตศาสตร์ เล่มสีเหลืองและเปิดไปหน้าที่แปด โจทย์บอกว่าสังเกตภาพ นับจำนวนแล้วเขียนตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้ ภาพที่หนึ่ง ช้อน ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดนับภาพช้อน ได้เท่าไหร่ใส่ตัวเลขลงในช่องเลยค่ะ ภาพที่สอง ชาม ใช้ดินสอขีดนับได้เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขลงในช่องค่ะ ภาพที่สาม ส้อม ใช้ดินสอขีดนับได้เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขลงในช่องค่ะ ภาพที่สี่ จาน ใช้ดินสอขีดนับได้เท่าไหร่ แล้วใส่ตัวเลขลงในช่องค่ะ ภาพที่ห้า ไม้กวาด ใช้ดินสอขีดนับได้เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขลงในช่องได้เลยค่ะ ภาพที่หก ไม้ถูพื้น ใช้ดินสอขีดนับได้เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขลงในช่องค่ะ ภาพที่เจ็ด ไม้ขนไก่ ใช้ดินสอขีดนับได้เท่าไหร่ ใส่ตัวเลขลงในช่องค่ะ ภาพที่แปด ถังขยะ ใช้ดินสอขีดนับได้เท่าไหร่ แล้วใส่ตัวเลขลงในช่องได้เลยค่ะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่แปดเสร็จแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดหน้าที่เก้ากันต่อเลยนะคะ โจทย์บอกว่าสังเกตภาพนับจำนวน แล้วเขียนตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้ ภาพที่หนึ่งเป็นภาพเด็กผู้ชายที่มีใบหน้ายิ้มแย้ม ให้เด็กๆใช้ดินสอขีดนับภาพ เด็กผู้ชายหน้ายิ้มได้เท่าไหร่ใส่ตัวเลขลงในช่องได้เลยค่ะ ภาพที่สองเด็กผู้ชายหน้าเฉยๆใช้ดินสอขีดนับได้เท่าไหร่ใส่ตัวเลขลงในช่องค่ะ ภาพที่สามเด็กผู้ชายหน้าร้องไห้ใช้ดินสอขีดนับได้เท่าไหร่ใส่ตัวเลขลงในช่องค่ะ ภาพที่สี่เด็กผู้ชายหน้ากลัวใช้ดินสอขีดนับได้เท่าไหร่ใส่ตัวเลขลงในช่องค่ะ ภาพที่ห้าเด็กผู้ชายหน้าโกรธใช้ดินสอขีดนับได้เท่าไหร่ใส่ตัวเลขลงในช่องค่ะ ภาพที่หกเด็กผู้ชายหน้าเศร้า ให้ใช้ดินสอขีดนับได้เท่าไหร่ใส่ตัวเลขลงในช่องค่ะ ภาพที่เจ็ดเด็กผู้หญิงหน้ายิ้ม ใช้ดินสอขีดนับได้เท่าไหร่แล้วใส่ตัวเลขลงในช่องค่ะ ภาพที่แปดเด็กผู้ชายกำลังอ้าปาก ใช้ดินสอขีดนับได้เท่าไหร่แล้วใส่ตัวเลขลงในช่องว่างได้เลยค่ะ แบบฝึกหัดไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ สวัสดีค่ะ